กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่เติมฮักฟาร์มครับ วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 เก็บไว้ในความทรงจำครับ ก่อนอื่นเติมฮักฟาร์มต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของเติมฮักฟาร์มนะครับ จนจบทุกคลิปเลยนะครับ แล้วท่านยังอุตส่าห์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเติมฮักฟาร์มครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ครับทางเติมฮักฟาร์มครับ พาทุกท่าน มาดูเทคนิคการดูแลองุ่นนะครับ S48 นะครับ เป็นพันธุ์ ที่ผมเพิ่งนำมาทดลองปลูกนะครับ เป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกต้นเขาตุยไปนะครับ <laughs> ก็เลยซื้อมาปลูกใหม่นะครับ มาดูเทคนิคในการดูแลต้นของเขานะครับ หลังจากที่ ผมเด็ดยอดเขานะครับ เพื่อสร้างกิ่งอาร์มและกิ่งเคนนะครับ ได้ประมาณ 20 วันนะครับ มาดูเทคนิคการดูแลของเติมฮักฟาร์มนะครับ มาดูการเจริญเติบโตของเขาว่า เป็นไปในแนวทางที่เราต้องการหรือไม่ครับ มาดูกันเลยครับ ครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเด็ด เพื่อสร้างกิ่งเคนกิ่งของเขานะครับ กิ่งอาร์มของเขานะครับ เห็นไหมครับนี่ เราเด็ดได้ประมาณ 20 วันนะครับ สร้างกิ่ง ออกไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ทางขวานะครับนี่ ตอนนี้การเจริญเติบโตของเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งเคนกิ่งอาร์มของเขาก็โตดีครับ เห็นไหมครับ ฝั่งขวาเราก็เด็ดไว้นะครับ เพื่อรอฝั่งซ้ายนะครับนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้ กิ่งเคนของเขาครับนี่ครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเทคนิคการดูแล ให้กิ่งเคนโตเท่าๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้กิ่ง ที่เราเด็ดยอดไว้นะครับ เพื่อสร้างกิ่งอาร์มของเขานะครับ เห็นไหมครับ กิ่งอาร์มของเขาก็ค่อนข้างโตแล้วครับ มา ได้หลายใบแล้วครับ 1 2 3 4 5 6อีกสักหน่อยเราก็จะได้เบรก เพื่อสร้างกิ่งเคน ชุดนี้ครับเห็นไหมครับ เมื่อชุดนี้โตนะครับ เราก็จะมาสร้างกิ่งเคนชุดนี้นะครับ ให้เขาโตพร้อม ๆ กันนะครับ เพื่อเอาผลผลิตนะครับ จะมีเทคนิคของเติมมาฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการดูแลเขานะครับ ยอดเขาก็ค่อนข้างเดินดีนะครับนี่ฮะ ใบก็ค่อนข้างสวยนะครับ เห็นไหมครับ ใบโตดีครับ S48 นะครับ อีกฝั่งนะครับ หลังจากเราเด็ดนะครับ เด็ดฝั่งขวานะครับ เพื่อมาสร้าง กิ่งอาร์มฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้กิ่งอาร์มฝั่งซ้ายนะครับ โต ใกล้เคียงกับกิ่งอาร์มฝั่งขวาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะ พอเขาโตได้ประมาณนี้อีกสักหน่อยครับ ผมก็จะได้เด็ดยอดเขาไว้นะครับ เพื่อให้กิ่งเคน เขาโตนะครับ ก็น่าจะเด็ดวันนี้เลยนะครับ เพราะ ใบเขานะครับ ได้ระยะที่เราสามารถเบรก กิ่งอาร์มเพื่อให้กิ่งเกณฑ์เขาโตได้นะครับ ก็ประมาณ7ใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 ก็จะเบรกประมาณนี้ จะเบรกช่วยเขานะครับ เพื่อให้กิ่งเคนเนี่ย เขาโตนะครับ ให้ทันกับฝั่งขวานะครับนี่ เป็นเทคนิคนะครับที่ผมเรียนรู้มาจากพี่ๆในกลุ่มนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับ ที่ให้ความรู้นะครับ ผมก็เอามา ดัดแปลงใช้ในแปลงของผมนะครับ เพราะว่า ในการปลูกนะครับ ในการดูแล มันต่างสถานที่กันครับ บางครั้งเราต้องมีการดัดแปลงนะครับ มาเป็นเทคนิคของเรานะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับ มันต่างกันเยอะหลายอย่างนะครับ ทั้งอากาศ ทั้งดินนะครับ ทั้งสภาพอากาศทั้งดินทั้งการดูแลการให้ปุ๋ยต่างๆจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เราต้อง ดัดแปลงมาเป็นสูตรของเรานะครับ เพื่อจะได้เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับ แต่เราก็ต้องไปเรียนรู้กับพี่ๆนะครับเพราะพี่ๆเขามีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับ ผมจะไปเรียนรู้กับพี่ๆประจำนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ นี่เราจะมีอยู่2ต้นนะครับ ปลูกในวงบ่อนะครับ1ต้นนะครับ ที่ปล่อยขึ้นข้างบนนะครับ ต้นที่2นะครับ ก็เจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยทางใบเข้าไปนะครับ เดิมยอดเขาไม่ค่อยเดินนะครับ ตอนนี้ยอดเขาเริ่มเดินนะครับ นี่เห็นไหมครับ เริ่มเดินดีนะครับ ผมให้ปุ๋ยทางใบไป งวดที่แล้วครับ ปุ๋ยไปเจอยอดอ่อนเขาครับ ไม่เลยเห็นไหมครับ <laughs> สงสัยให้เยอะเกินไปครับนี่ไหมผม รอบนี้ผมก็เลยยังไม่ให้อีกนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งครับข้างล่างนะครับ ต้นข้างล่างนี่ยอดเขาก็ค่อนข้างเดินดีนะครับ นี่ฮะเหตุผล ที่เราทำไมต้องตัดหนวดเขาออกนะครับ เหตุผลแรกก็คือเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากหนวดเขานะครับ เรามีค้างและมีการดูแลจากเรานะครับ นี่ครับ เหตุผลที่สองคือเขาจะมาพันตัวเองเห็นไหมครับนี่ จะเริ่มมาพันตัวเองแล้วพันกิ่ง ตัวเองถ้าเขาพันได้นะครับ กิ่งเขาจะ ไม่โตนะครับตรงที่เขาพันเขาจะพันแบบรัดเลยนะครับนี่ครับรัดแล้วไม่โตนะครับทำให้การเจริญเติบโตไม่ดีครับ เราต้องมาช่วยเขาตัดออกนะครับ พวกกิ่งพวกหนวดนะครับ เราไม่มีความจำเป็นต้องใช้หนวดเขานะครับ เราใช้เฉพาะ กิ่งเขาก็พอนะครับ การเจริญเติบโตเบื้องต้นก็ไป ในทิศทางที่ดีนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งเคนฝั่งขวาที่เราสร้างไว้นะครับก็ได้หลายใบแล้วครับ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวสักหน่อยก็จะจัดกิ่งเขาแล้วนะครับ เทคนิคการจัดกิ่งนะครับของเรานะครับ ที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ก็คือ เวลาโน้มกิ่งนะครับ เราจะไม่โน้มลงมาตรงๆนะครับ เพราะเรากลัวกิ่งหัก เราต้องบิดกิ่งเขาหน่อยนะครับ บิดปึ๊บอย่างประมาณนี้ครับบิดหน่อยนะครับ ส่วนที่หักไม่ใช่ส่วนที่ยาวมาประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ กิ่งที่เขายาวนะไม่ค่อยหักครับ มันจะมาหักตรงนี้ครับนี่ ตรงที่เขา โตมาจากกิ่ง อันนี้กิ่งอาร์มใช่ไหมครับ นี่ กิ่งเคนก็จะโตมาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราโน้มนะครับ โน้มมาตรงๆอย่างนี้โดยไม่บิดช่วยนะครับ แรงตึงตรงนี้จะเยอะนะครับเห็นไหมครับแรงตึงตรงนี้จะเยอะ กิ่งเขาค่อนข้างจะหักนะครับ ถ้ากิ่งใหม่ๆอย่างนี้ไม่ค่อยเจอครับ แต่ถ้าเป็น กิ่งที่เราที่โตแล้วนะครับ ต้นที่โตแล้วนะครับ แล้วก็เราพุนแล้วก็ สร้างกิ่งใหม่ใช่ไหมครับ เวลากิ่ง ยอดเขาออกใหม่อย่างนี้ เวลาเรา โน้มอย่างนี้เขาจะค่อนข้างหักบ่อยนะครับ ผมก็เลยไปดูในกลุ่มนะครับ จะมีเทคนิคการบิดนะครับ บิด ต้นนะครับ บิดกิ่งของเขานะครับ เพื่อ ลด การหักของกิ่งได้นะครับ อันนี้ลองใช้ดูนะครับ ซึ่งผมใช้ได้ผลนะครับ นี่ฮะ ต่อไปเราก็มาดูแลเขาหน่อยนะครับ โดยการ ตัดหนวดนะครับ แล้วก็ เบรกยอดช่วยเขาหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาโตทันกันนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราเบรกยอดฝั่งขวาแล้วนะครับ เราเพื่อสร้างกิ่งอาร์มนะครับ ฝั่งซ้ายกิ่งอาร์มฝั่งซ้ายก็โตแล้วนะครับนี่ทันกันแล้ว เราก็จะมาเบรกยอด กิ่งอาร์มฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อให้กิ่งเคนของเขาโตนะครับ นี่กิ่งเคนเขาเริ่มโตแล้วครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วครับนี่เราจะเบรกช่วยเขานะครับ เพื่อให้เหมือนกับฝั่งขวานะครับเนี่ยที่เขาโตนะครับ ผมจะเบรกที่7ยอดนะครับเอ้ย7ใบนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เราก็นับไปเลยครับ1 2 3 4 5 6 7นี่ครับ7ตรงนี้เราก็ คัดเลยนะครับ นี่คัดตรงนี้เลยนะครับ จึ๊ก นี่ครับ เราตัดไปเลยครับ แล้วเราก็เลี้ยงกิ่งนี้เป็นกิ่งอาร์มนะครับ ตรงมานะครับ ส่วนที่เหลืออีก6กิ่งนะครับ จะเป็นกิ่งเคนในอนาคตนะครับ นี่ยอดที่เราตัดไปครับ ผมก็จะนำออกจากพื้นที่นะครับจะไม่เอาไว้นะครับในพื้นที่กลัวเชื้อราครับ ไม่เก่งเรื่องการดูแลเชื้อราครับทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับ นี่ครับ ขนาดเราฉีด ไตโคโดมาช่วยนะครับเขายังมาอีกอยู่นะครับ ลาแป้งครับลาแป้ง เล่นงานใบแก่ครับนี่เห็นไหมครับจุดๆดำๆเดี๋ยวเราก็จะเอาไตโคโดมามาช่วยเขาอีก ครั้งหนึ่งอยู่นะครับช่วยเรื่อยๆครับ สารชีวพันธุ์ต้องฉีดเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็มาดูแลหนวดของเขาครับตัดไปเลยครับหนวด อย่าให้เหลือครับหนวด เจึกนะครับ นี่ครับหนวดนี่ฟังนะครับ ที่มีหนวดเยอะๆนะครับตัดไปเลยครับ เจึกนะครับ เจึกนะครับ นี่ครับหนวดไม่ต้องเอาไว้นะครับ นี่ตัดเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับหนวดเราไม่ได้ใช้นะครับเขาจะไม่แย่งอาหารนะครับ เราต้องพยายามช่วยเขาด้วยนะครับเพื่อให้สารอาหารไปเลี้ยงที่ยอดนะครับ ต้องดูแลเขาบ่อยๆเข้าตรวจแปลงทุกวันครับทุกเช้าผมจะเข้าตรวจแปลงทุกวันนะครับดูพวกโรคพวกแมลงนะครับเผื่อ แมลงเล็ดลอดเข้ามาครับเราต้องช่วยเขาครับ นี่ครับการดูแลของเติมฟาร์มจะประมาณนี้นะครับดูแลหนวด ดูแลกิ่งเขานะครับ ตัดไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวเขาโตใหม่นะครับจะไปโตที่ยอดนะครับหนวดเราไม่ใช้ ต้นข้างล่างครับเหมือนกันครับหนวดอย่าไว้ครับ ก็จะพันกิ่งตัวเองแล้วก็แย่งอาหารครับ นี่ ตัดเลยครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยครับ เคลียร์หนวดเขานะครับ เราต้องดูแลหนวดดูแลการเจริญเติบโตของเขาด้วยนะครับดูแลช่วยเขานะครับ ถ้างั้นเขาจะไม่โตนะครับ ตัดไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ และอีกอย่างครับ ที่ มือใหม่มือเก่า มือเก่าไม่ค่อยพลาดนะครับมือใหม่มักจะพลาดนะครับมักจะลืมนะครับนี่สำคัญมากเลยครับ ก็คือลืมเอาเทป ที่ เราซื้อกิ่งมาใช่ไหมครับเขาจะเสียบยอดหรือติดตาเขาจะพันเทปลืมเอาออกนะครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ลืมนะครับแต่ว่า ให้เขาโตหน่อยค่อยเอาออกนะครับวันนี้พอดีเลยครับผมก็ได้จะได้เอาออกอย่าลืมนะครับถ้าเราลืมเห็นไหมครับกิ่งเขาจะ ไม่โตนะครับ มันจะพันต้นจน รัดต้นนะครับจนต้นไม่โตนะครับอย่าลืมนะครับ แล้วดูครับที่ต้นเขานะครับเห็นไหมนี่เริ่มแตก ผิวเขาค่อนข้างแตกไม่ใช่แตกอะไรเขากำลังจะขยายตัวนะครับ เพื่อให้เขาโตนะครับเขาจะแตกออกมาเพื่อสร้าง เปลือกเขาใหม่นะครับ เปลือกข้างนอกก็จะ โรยลาไปนะครับ แล้วอีกอย่างครับใบแก่นะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยที่เขาแก่แล้ว ที่เราดูแล้วเขาโทรมแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ เราก็เด็ดออกเลยครับ เด็ดเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะเรามีใบใหม่ข้างบนแล้วนะครับ นี่ เด็ดเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับ นี่ครับ เด็ดออกเลยนะครับ ใบพวกนี้ผมจะนำออกจากพื้นที่นะครับ จากโรงเรือนนะครับ เห็นไหมครับเขาเริ่มเหี่ยวแล้ว หมดสภาพเขาเรียก เด็ดไปเลยครับ มันถ้าเราไม่ออกก็ อาจจะเป็นแหล่ง เพาะเชื้อของเชื้อราต่างๆนะครับ ใบแก่ส่วนมาก พวกเชื้อราเขาจะไม่เล่นนะครับ ไม่เล่นใบอ่อนนะครับ เชื้อราที่เล่นใบอ่อนจะเป็นเชื้อราพวก แอนแทรกโนสนะครับ อันนั้นเล่นใบอ่อนนะครับ เล่นยอดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อย่าลืมเอาออกนะครับ เทป ที่เขาพันติดตามมาเอาออกเลยนะครับ เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ ครับ เมื่อเราดูแล เรื่องหนวดเรื่องยอดเขาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะให้ อาหารเขาหน่อยนะครับ ผมจะให้ทุกๆ7 วันนะครับ ประมาณ1 อาทิตย์ให้ครั้งหนึ่งนะให้บ่อยๆนะครับ แต่ไม่ให้เยอะนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ผสมนะครับ สำหรับในวงบ่อส่วนมากนะครับ แต่ก่อนผมก็ให้ทั้งแบบยังไม่ละลายกับแบบละลายนะครับ พอมาดูสังเกตดูแล้วนะครับ แบบที่เราละลายน้ำนะครับสำหรับปลูกในวงบ่อนะครับ จะดีกว่า ที่เราให้เป็นเม็ดนะครับ เพราะเขาละลายแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ รากเขาอยู่ในสถานที่ที่แคบนะครับ เราก็เลยต้อง จำเป็นต้อง ให้เขานะครับ เป็นแบบน้ำนะครับ สำหรับรอบนี้ที่ผมให้นะครับ จะเป็นปุ๋ยเกรดนะครับ สูตร 25 55 นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยสูตร 21 00 แล้วก็สูตรเสมอ 15 15 15 นะครับ แล้วก็เพิ่มธาตุอาหารรองนะครับ เป็นแคลเซียมโบรอนสังกะสีครับ แล้วก็เพิ่ม สาหร่ายนะครับ เข้าไปด้วยนะครับ อย่างละ1ช้อนแกงนะครับ ให้ไม่เยอะนะครับ เราก็ให้กันเลยครับ ให้อาหารเขาหน่อยครับเขาจะได้โตเร็วๆครับ เพราะว่าเราดูแล้วนะครับ เราให้สูตรนี้เขาโตดีครับ เราก็ให้ต่อไปนะครับ เมื่อเขาโตเราก็จะให้นะครับ ต่อไปครับ ก็ราดเหมือนเดิมครับ อันนี้ต้นนะครับ ผมจะราดริม ขอบเลยนะครับ วงบ่อซีเมนต์ของเราราดไปเลยครับ อันนี้ใบของเขาเก็บออกนะครับ ที่เราเด็ดทิ้งนะครับ นี่ครับ ราดไปเลยครับ ผมพยายามให้ริมๆนะครับ เพราะ จะไม่พยายามให้ ใกล้ๆต้นเขานะครับ ให้รากเขาเดินมาดีกว่าครับ กลัวเขาช็อตปุ๋ยครับ นี่ครับ ให้ไปเลยครับ ครับ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเขาแล้วนะครับ เราจะให้น้ำตามทันทีนะครับ ให้ไปเลยครับ เพื่อให้ปุ๋ยเขา เจือจางลงไปอีก แล้วก็ ให้พืชของเราครับ ให้องุ่น นำไปใช้ได้นะครับ ได้เลยนะครับ ให้ไปเลยนะครับ สำหรับการให้น้ำผมจะไม่ให้เยอะนะครับ ประมาณ ถ้าแดด มากๆจะให้แค่ช่วงเช้านะครับ วันละครั้งนะครับ จะไม่ให้เยอะนะครับ เพราะเราปลูกในวงบ่อนะครับ ช่วงนี้จะให้บ่อยหน่อยครับ เพราะมันแดดครับ แดดร้อน นี่ครับ ให้ไปเลยครับ จะให้ประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยให้เยอะนะครับ กลัวเขาแฉะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ให้น้ำ นี่ ครับ ครับ เป็นไงครับ เทคนิคการดูแลองุ่นในแบบของเติมฮักฟาร์มครับ ดูแลแบบง่ายๆครับ ให้ความรักความใจใส่เขาหน่อยนะครับ เขาก็โตให้เราได้ดูได้ชื่นชม เราก็มีความสุขนะครับในการดูแลนะครับ พอเราทำในสิ่งที่เรารักนะครับ ครับเติมฮักฟาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปของเติมฮักฟาร์มจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะมีประโยชน์ให้กับ พี่ๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ได้นำไปใช้ ในการดูแลต้นองุ่นนะครับ ดูแลต้นไม้ที่เรารักนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่นี่เติมฮักฟาร์มครับ